ละครชีวิตรัก เมียผิดแผนตอนที่เก้า รันไม่ยอมกลับมาคืนดีกับวัด พอเห็นว่าพบธรรมตัดสินใจที่จะเลือกมุด เธอก็จะกลับกรุงเทพไปหาพ่อตามเดิม รัน อย่าเพิ่งไปเลยนะ อยู่ที่ไร่รัตนชาติก่อน ทำไมฉันจะต้องอยู่ คุณก็เห็นดิ ว่าพี่ภพเลือกคุณมุด เขาจะกลับไปแต่งงานกับคุณมุด แล้วแฟนเก่าอย่างฉันจะอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร จะอยู่เพื่ออะไร ก็อยู่เพื่อผมไง คุณกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมฉันจะต้องอยู่เพื่อคุณด้วยล่ะคุณวัด เน็ต ถ้าคุณไม่ความจำสั้น คุณก็จะจำได้ว่าเราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้วนะ ผมอยากรับผิดชอบคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อย่ามาพูดอย่างนี้นะคุณวัด ฉันเสียหาย เกิดใครในไร่ของคุณมาได้ยินจะว่ายังไงอ่ะ รัน อย่าให้ทิฐิมาทำลายความรักของเราเลยนะ คุณชอบผม ผมก็ชอบคุณ เราสองคนรักกัน เราจะทิฐิใส่กันไปทำไม คุณไม่ได้รักฉันนี่ อย่ามาพูดหน่อยเลยว่ารักฉัน คุณน่ะเกลียดฉันจะตาย คุณน่ะรักคุณมุด โธ่ผมกับมุด เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลนะ ผมจะไปคิดอะไรกับเพื่อนตัวเองได้ยังไง เพื่อนอะไร สวีทหวาน ปานน้ำตาลจะขึ้น บางคืนก็อยู่ในห้องด้วยกันด้วย นี่แสดงว่าคุณแอบส่องผมอยู่เหรอ ไม่ได้แอบส่องก็เห็น ทำอะไรประเจิดประเจ้อซะขนาดนั้น มันเป็นแผนของผม ทำให้พี่ภพเขารู้ใจตัวเอง ทำให้เขารู้ว่าเขาอ่ะ แอบรักมุดมาตั้งนานแล้ว อะไรนะ ผมก็แค่อยากลองใจพี่ภพ นะรัน อะไรอะไรมันก็ลงตัวแล้ว ผมรักคุณนะ ผมรักคุณจริงๆ ผมอยากแต่งงานกับคุณ อยากรับผิดชอบคุณน่ะ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันแล้วกัน โอเค คุณให้โอกาสผมด้วยก็แล้วกันนะ วิวเห็นทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้ จึงเจ็บใจหนักมาก เธอจึงขอลางานมาที่กรุงเทพ เมื่อเจอกับพิมพาย ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนรันราวกับเป็นคนเดียวกัน มีคนบอกว่าคุณมาขอพบฉัน มาขอพบฉันในเรื่องอะไร ฉันแน่ใจว่าฉันไม่รู้จักคุณ โอ้โห นี่เธอหน้าตาเหมือนเยรันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีหน้าล่ะ ทำไมทุกคนถึงได้เข้าใจผิดกัน เหมือนใคร รันไหน ฉันไม่เคยมีเพื่อนชื่อรัน และไม่รู้จักใครชื่อรันด้วย เหมือนคนที่ฉันรู้จัก หน้าเธอเหมือนเขามาก นี่เธอไม่ได้มีฝาแฝดจริงๆเนอะหรอพิมพาย ไม่รู้สิ แต่ฉันเคยถามแม่ แม่ก็บอกว่ามีฉันเป็นลูกคนเดียวนะ แต่ฉันก็เปลี่ยนการทำศัลยกรรมมาห้าหกครั้งแล้วอะเมื่อก่อนฉันก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้หรอก ทำไปทำมาหน้าตาฉันก็ออกมาแบบเนี้ย เหมือนที่สุดเลย ดี เหมือนเหมือนแบบนี้ งานของฉันจะได้ง่ายขึ้น งานอะไรเหรอ คุณจะให้ฉันทำอะไร นิด ถ้าทำงานผิดกฎหมายแล้วก็ ฉันไม่เอาหรอกนะ แค่นี้ฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ไม่ใช่งานผิดกฎหมายหรอกนะ ฉันจะให้เธอเข้าไปอยู่ในไร่รัตนชาติ ในฐานะของรัน แฟนในหัวที่นั่น เธอจะอยู่สุขสบายไปทั้งชาติเลยล่ะ ว้าว ให้ไปอยู่ในฐานะเมียเจ้าของไร่เลยเหรอ แล้วเขาจะไม่จับได้เหรอ เธอกับนางรันหน้าเหมือนกันมาก ถ้าเธอเล่นให้เนียนให้สมบทบาท เธอก็จะสามารถอยู่ที่นั่นไปได้ตลอด เธอก็อย่าทำให้พวกมันจับได้สิ แล้วคุณจะเอารันตัวจริงไปไว้ที่ไหน ไม่ต้องรู้หรอก เอาไว้เรื่องนั้นฉันจัดการเอง เธอเป็นรันให้สมบูรณ์แบบก็แล้วกัน วิวยิ้มร้าย ใครร้ายกับเธอ เธอก็จะเอาคืนให้หมด เรื่องอะไรจะปล่อยพวกมันมีความสุขบนความทุกข์ของเธอ รันกลับมาคืนดีกับวัด พบกับมุดก็กลับมาคบกัน รันกับมุดจึงเปิดใจคุยกันดีๆเป็นครั้งแรก เราไปดูวัวด้วยกันไหมคุณมุด ไปรีดนมวัวกัน ฉันอยากดูเขารีดนมวัว เอาสิคะ ฉันก็อยากลองรีดนมวัวเหมือนกัน น่าสนุก ถ้างั้นฉันไปอาบน้ำสักสิบนาทีนะคะ แล้วฉันจะมา ไม่ต้องแต่งตัวใหม่หรอกนะ อาบน้ำหอมๆแบบเนี้ย วัวก็ตกใจแย่ เอาแบบนี้แหละ โอเค ไปแบบนี้ก็ไป หวังว่าวัวมันคงไม่ตกใจที่ฉันไม่อาบน้ำนะ เห็นสองสาวเข้ากันแบบนี้ได้ ก็รู้สึกสบายใจนะพี่ภพ นั่นสิ พี่ก็นึกว่าจะตีกันแล้วซะอีก งั้นคงต้องรีบแต่งแล้วล่ะ เพราะว่าสองสาวเขาก็สามัคคีกลมเกลียวกันดีแล้ว แต่พี่กับมุดอ่ะคงได้ ส่วนผมอ่ะคงอีกนานเพราะว่ารันยังเรียนไม่จบ ดี งั้นแกก็รอต่อไป ฉันจะบอกให้นะ ว่ารันน่ะเตรียมตัวจะเรียนปริญญาเอกต่อด้วยล่ะ ผมไม่ยอมหรอกพี่ ให้เรียนแค่ปริญญาโทก็ดีแล้ว คุยกันเองก็แล้วกันนะเรื่องนี้ฉันไม่ยุ่ง เพราะว่าฉันเลิกกับรันแล้ว คืนไปคุยกับรัน ตอแยกับรันมากๆ มุดก็โกรธฉันอีกอะสองหนุ่มหัวเราะให้กัน วางแผนอนาคตร่วมกัน รันกับมุดมาดูเขารีดนมวัวกัน รันขอตัวเข้าห้องน้ำแต่เธอเห็นใครคนหนึ่ง มาลับๆล่อๆอยู่ด้านหลังโรงวัวจึงเดินออกมา สุดท้ายเธอก็โดนแอบตีหัวจนสลบเหมือดไป เอายังไงดีอ่ะคุณวิวมันจะตายไหมอ่ะ มีตายหรอกนะเอาตัวมันไปเปลี่ยนชุด แลกชุดกับเธอ ได้ได้ฉันจะรีบจัดการ แล้วคุณจะเอานางนี่ไปไว้ที่ไหน เรื่องของฉันน่ะเธอแค่เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปเป็นนางรันก็พอ โอเคโอเคโอเคแต่คุณน่ะ ทำอะไรให้มันแนบเนียนด้วยนะฉันไม่ยอมติดคุกนะจะบอกให้ เออน่ะไว้ใจฉันเถอะ แล้วพิมพายก็เข้าห้องน้ำลากตัวรันไปเปลี่ยนชุดกัน พอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเธอก็ออกมาหามุตตาพาตามเดิม เอ้า คุณรัน หายไปตั้งนานฉันว่าจะมาตามแล้วเชียว ก็ ในห้องน้ำมันไม่ค่อยสะอาดอ่ะฉันก็เลยรีรีรอรออยู่เพิ่งจะเข้าเสร็จ โอเคค่ะเราไปรีดนมวัวกันดีกว่านะคะวัวใกล้จะออกมาแล้ว อิรีดนมวัวรีดทำไมอะสกปรกมันเป็นหน้าที่ของคนงานไม่ใช่หรอเราจะมารีดอะไรแหวะหยะแหยง เอาก็คุณรันชวนมุดเองไม่ใช่หรอคะว่าอยากจะรีดนมวัว อ๋อเออไปสิไปสิฉันลืมอ่ะ โอเคค่ะงั้นไปกันเลยนะ มุดตามออกไปแต่เธอรู้สึกแปลกๆกับคำพูดคำจาของรันที่ไม่ค่อยจะเหมือนเดิม ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมียผิดแผนค่ะมาดูกันนะคะว่า เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงค่ะรันจะถูกจับตัวไปไหนแล้วพิมพายจะสวมบทเป็นรันได้สมจริงสมจังหรือเปล่านะคะก็ติดตามชมคลิปหน้าค่ะ